หลังทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยคิดว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยน่าจะมีความผันผวน แต่ว่าเป็นความผันผวนขาขึ้น ก็คือตลาดหุ้นคงผันผวนเหมือนเดิมเพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยก็มีความ aggressive แล้วก็เขาเรียกว่าหาเรื่องประเทศนู้นประเทศนี้ไปทั่วมีนโยบายใหม่ๆ หรือออกมากล่าวอะไรแปลกๆนะครับตลาดหุ้นก็จะมีความผันผวนที่รุนแรง แต่ภาพในระยะยาวเนี่ยคิดว่าน่าจะผันผวนขาขึ้น ก็จะคล้ายกับที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในช่วงสมัยแรกนะครับ อันนี้จริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูstat ก่อนเลยเนี่ยนะครับว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งเนี่ยในทุกๆ ครั้งเนี่ยเกือบทุกครั้งเนี่ยนะครับปีหลังเลือกตั้งเนี่ยตลาดหุ้นก็มักจะขึ้นนะครับยกเว้นปี 2001 นะครับหลังวิกฤต .com นั้นตลาดหุ้นอาจจะลง แต่ว่านอกนั้นเนี่ยตลาดหุ้นมักจะขึ้นนะครับในส่วนของนโยบายของทรัมป์เองเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ที่เด็ดที่จะช่วยให้ตลาดหุ้นกลับมาขึ้นได้ง่าย ๆ เลยก็คือเรื่องของการลดภาษีนิติบุคคลนะครับจาก 21%นะครับทรัมป์บอกว่าจะลดเหลือ 20 แล้วก็ในที่สุดจะขอลดเหลือ 15%ซึ่งถ้าลดได้จริงเนี่ยบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็จะมีกำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้น ก็จะส่งผลให้ ราคาหุ้นก็จะต้องขึ้นนะครับ เพราะว่านักลงทุนก็จะมองว่าหุ้นมีราคาถูกลงนะครับ เพราะกำไรโตขึ้นเงินก็จะไหลเข้าตลาดหุ้นอเมริกานะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทรัมป์เนี่ยที่เน้นเรื่องของการตั้งกำแพงภาษี แล้วก็เน้นเรื่องของกีดกันผู้อพยพเนี่ยก็จะทำให้คนในอเมริกาเนี่ยมีรายได้ต่างๆ เพิ่มขึ้น แล้วก็มีการใช้จ่ายอุปโภคบริโภคมากขึ้นได้นะครับ ก็จะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาถูกกระตุ้นจากตรงนี้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วย ก็จะทำให้สุดท้ายส่งผลไปที่ตลาดหุ้นนะครับ ก็จะมีการเติบโตไปด้วยนั่นเองนะครับ เพราะนั้น ในจุดสรุปก็คือถ้าทำมาอเมริกาน่าจะผันผวนมากขึ้นตลาดหุ้นอเมริกามีความผันผวนมากขึ้น แต่เป็นความผันผวนขาขึ้น เพราะนั้นใครที่ลงทุนหุ้นอเมริกาอยู่เนี่ยก็สบายใจได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าทรัมป์เนี่ยสามารถลดภาษีนิติบุคคลได้สำเร็จเนี่ยคิดว่าตลาดหุ้นอเมริกาจะเป็นปีที่ขึ้นแรงเลยนะครับ ถ้ากฎหมายนี้ผ่านได้นะครับ ใครที่สนใจลงทุนตัว US อยู่นะครับลงทุนในหุ้นรายตัวเนี่ยก็อาจจะพิจารณาลงทุนใน Jitta Ranking US นะครับซึ่งเป็นการลงทุนในหุ้นรายตัวนะครับตามหลักของ VI ผ่าน Jitta Wealth เนี่ยก็ลงทุนได้เลย ถ้าอเมริกากลับมาเป็นขาขึ้นอีกสักประมาณ 4 ปีข้างหน้าเนี่ยผลตอบแทนของพอร์ตนี้ก็จะทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนถ้าใครบอกว่าไม่อยากวุ่นวายแล้วก็ทรัมป์เนี่ยรู้สึกเอาแน่เอานอนไม่ได้ วันดีคืนดีจะประกาศอะไรก็ไม่รู้จะไปตีกับประเทศไหนอีกหรือเปล่า จะทำให้เกิดสงครามโลกหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันเนี้ยถ้าเราไม่อยากวุ่นวายอะไรเลย เราก็อาจจะเลือกลงทุน global ETF ก็ได้ เพราะการลงทุน global ETF เนี่ยก็คือไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะไม่ว่าทรัมป์มาหรือใครจะมาอะไรก็ตามเนี่ยเราลงทุนทั้งโลก ลงทุนในธุรกิจที่ดีทั่วโลก มีการกระจายความเสี่ยงทั้งหุ้นทั้งพันธบัตรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ได้ผลตอบแทนประมาณสัก 8%ต่อปีใครที่อยากได้ผลตอบแทนชิวๆแบบนี้ก็ลงใน global ETF ได้เลยนะครับ เพราะนั้นใครที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ต Jitta Wealth นะครับ สามารถเปิดพอร์ตได้ง่ายๆใน 10 นาทีนะครับ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Jitta Wealth กรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆนะครับทำแบบทดสอบความเสี่ยงแล้วก็เริ่มลงทุนได้เลย อย่าลืมนะครับว่าเมื่อคุณลงทุนวันนี้เนี่ยคุณทำเพื่อตัวเองให้มีความสุขในอีก 10 ปีข้างหน้านะครับ เพราะนั้นเริ่มลงทุนวันนี้ไม่เสียใจวันหน้าแน่นอนครับ